ใน requirement นี้นะครับ ตอนแรกก็คือเขามีตัว IP camera อยู่ 47 ตัว อยู่ใน Network นะครับ แล้วก็ใช้ตัว NVR ในการเก็บข้อมูลแล้วก็มอนิเตอร์ข้อมูลนะครับ ในตัว NVR นี่ก็คือจะมีอยู่หลายตัวกระจัดกระจาย แต่ละตัวก็คือดูแลประมาณ8ถึง 16 ตัวกล้อง ด้วยความต้องการที่จะเพิ่มวันนะครับที่จะเก็บข้อมูลและมีตัว Center Monitoring นะครับ เราก็เลยใช้ระบบ Milestone XProtect เป็นเวอร์ชัน Standard Plus นะครับ ที่สามารถที่จะมอนิเตอร์กล้องทั้งหมดได้ก็คือรับเป็น stream Video นะครับ H264 เข้ามาแล้วเอามาบันทึกในตัวมัน ปัญหาก็คือในฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัว storage ที่ต้องการนะครับ ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่มาก อันนี้มันเป็นไปไม่ได้สำหรับใน Edge เราจึงใช้ตัว Surveillance Bridge นะครับ ที่ connect เข้ากับทาง Cloud ผ่าน Internet Connection ทำหน้าที่เหมือนกับ iCloud Dropbox Google Drive อะไรลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือยังเห็นตัวหน้าตาเป็นเหมือนไฟล์ในไซต์อยู่นะครับ แล้วก็ offload ตัว Data เข้าไปที่ Cloud พอจะเรียกดูนะครับ เราก็จะดาวน์โหลดเฉพาะ footage ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเข้ามาจะเป็นตัวไฟล์ที่เราใช้นะครับ มันประติดประต่อตัวไทม์ไลน์ให้ในทางส่วนนี้ แล้วเอามาดูได้ทำให้ประหยัดฮาร์ดแวร์ในเรื่องของ storage hardware ในไซต์งานอยู่ ซึ่งก็คือใช้ไม่กี่เทราไบต์ในทางส่วนนี้ แล้วก็ storage ทั้งหมดนะครับที่เอาไว้เก็บจนถึงให้ครบปีนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ทาง Cloud แล้วก็อยู่ที่ทาง S3 ตัว S3 ก็เอามาเก็บใน S3 Standard อยู่ชั่วคราว แล้วก็ทำตัวอัตโนมัตินะครับ ไปเก็บอยู่ใน S3 Glacier Deep Archive ในทางส่วนนี้ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์ของVMS หรือ Video Management System นะครับ ตัว Milestone XProtect อันนี้คือเราทำ Data Retention Period นะครับ ให้เก็บข้อมูลไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดเกิน 4 วันให้ลบ พอเราลงปลั๊กอินของตัว Surveillance Bridge นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัว S3 ได้ แล้วเราก็ทำแผนการ backup เข้าไปที่ S3 นะครับ ในที่นี้เราก็คือกำหนดว่าถึงกี่วันหรือตัว hard disk เต็มถึงกี่กิกะไบต์แล้วให้ย้ายไปที่ S3 แล้วพอ S3 กี่วันหรือถึงกี่กิกะไบต์แล้ว ให้ย้ายไปตัว S3 ที่เป็น Glacier หรือเป็น Rate อื่นที่มันมีค่าใช้จ่ายถูกกว่า ในลักษณะนี้เราก็จะเห็นเป็นสีส้มนะครับ สีส้มก็คืออยู่ที่ทาง S3 นะครับ แล้วต้องดึงกลับมาเพื่อที่จะดู ในขณะที่สีน้ำเงินนี้เนี่ยนะครับก็คือเก็บไว้อยู่ที่ local drive ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะดูตัวสีส้มนะครับ เราก็ select เข้าไปว่าเราอยากจะดูในช่วงไหน มันก็จะดาวน์โหลดตัว footage ของช่วงเวลานี้กลับลงมา ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นตัว S3 ที่เป็น Glacier นะครับ มันจะมีเวลาที่ต้องรอก่อนที่ตัวไฟล์มันจะดึงออกมาครบนะครับ ถ้าเป็น S3 ธรรมดามันทันทีเลย แต่ว่าตัว S3 Glacier มันก็แล้วแต่ว่ายิ่งถูกยิ่งรอนานนะครับ ซึ่งรอนานที่สุดก็คือรอ 24 ชั่วโมง แล้วตัวไฟล์มันจะกลับเข้ามาแล้วสามารถดูได้